สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้จะเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ รับรู้ทันท่วงทีนะครับ วันนี้ก่อนจะพบกับเนื้อหาสาระก็ฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับ เป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับ ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ใครติดตามและแชร์ขอให้รู้ด้วยทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอแบ่งปัน สูตร 2 ตัวล่างเนาะ2ตัวล่าง ใช้ 2 สูตรเทียบชนกันเลย นะครับ หลัก 10 หลักหน่วย ว่ากันไปนะครับ เอาให้จบให้รู้เรื่องเลยเนาะ หลัก 10 นะครับ สูตรที่เดินเนาะ2สูตร สูตรแรกได้ 5 6 7 8 1 สูตรที่ 2 7 9 1 2 3 ดูตัวชนหลัก 10 ก็จะมีเลข 7 กับเลข 1 นะ เลข 7 กับเลข 1 ส่วนหลักหน่วยนะครับ สูตรที่ 1 ก็ 8 0 2 3 6 นะ สูตรที่ 2 1 2 7 8 9 เพราะฉะนั้นตัวชนอยู่ที่ 2 กับ 8 นะ 8 กับ 2 จับคู่ชุด ก็เหลือแค่ 4 คู่ตรงๆนะ หลัก 10 7 กับ 1 หลักหน่วย 2 กับ 8 เพราะฉะนั้น จับได้ 7 2 7 8 1 2 1 8 นะ ดูซิว่าตัวเลขตัวไหนจะมาหรือไม่มาเลยนะครับ ก็ รอผลกันในงวดประจำวันที่ 2 เดือน 5 ปี 66 เนาะ จับคู่เด่น ส่วนตัวที่เข้าแต้มนะครับ แต้ม 2 ตัวบนของเราได้แต้มเดิมนะ 7 8 3 แต้มเก่าแต้มเดิมก็ได้ 7 8 3 4 เนาะ 7 8 3 4 เพราะฉะนั้นเข้าแต้มก็คือแค่ 1 2 เนาะ แต่ว่า ก็ให้ ดูว่าเข้าแต้มเท่านั้นเองนะแอดก็ไม่อยากจะ ไปเน้นไปสักเท่าไหร่ เพราะว่า งวดนี้ชอบอยู่ที่เลข 7 ชอบที่ 78 เนาะ แอดชอบ 78 นะครับ ก็ เด่นทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าความชอบอยู่ที่ 78 แต่เข้าแต้มอยู่ที่ 12 แล้วแต่ใครจะนำไปใช้งานเนาะ ว่ากันไปแค่ 4 ชุด 4 หาง ก็ ขอให้มา ขอให้ดัง ขอให้ปัง ขอให้รวยเนาะของท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคน วันนี้แบ่งปันกันสูตร 2 ตัวล่างตรงๆนะครับ ใครจะ ทำสูตรนำสูตรไปใช้งานก็ แคปหน้าจอเอาแผนให้นะครับ วันนี้สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ